ไฮโซโน้ตคว้าสามปริญญามัดใจนางเอก โน้ตวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์ ทายาทโรงงานเลเซอร์ บอกได้เลยว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาจริงๆ ที่นอกจากจะเป็นนักกิจการที่มากความสามารถแล้ว เรื่องการเรียนของเขาก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน เพราะว่าเขาเป็นนักเรียนนอก จบปริญญาโทถึงสองใบจากประเทศอังกฤษเลยทีเดียว โน้ตมีชื่อจริงว่าวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์ คุณพ่อคือวินัยรังสีสิงห์พิพัฒน์ มีพี่สาวสองคนคือนภาวิไลรังสีสิงห์พิพัฒน์และดรรัตน์วิไลรังสีสิงห์พิพัฒน์ มีพี่ชายหนึ่งคนคือ วิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ ชีวิตสมัยวัยเด็กนั้นคุณพ่อของโน้ตวิเศษ จะเป็นคนที่ปล่อยให้เขาเรียนรู้ ได้ลองถูกลองผิดด้วยชีวิตตัวเอง ไม่มีการขีดกรอบว่าจะต้องทำอะไร หรือจะต้องเรียนอะไร แต่มันทำให้เขาสนใจเรื่องวิศวกรรม เพราะด้วยที่ครอบครัวของเขาเป็นครอบครัวอุตสาหกรรม พี่ๆของเขาก็เรียนทางด้านวิศวกรรมกันด้วย มันเลยทำให้เขารู้สึกมีความสนใจ และอยากที่จะเรียนด้านวิศวะ อีกทั้งตัวของโน้ตก็ยังคงเป็นคนเก่งเรื่องวิชาคณิตศาสตร์คำนวณเก่งด้วย จึงทำให้เขาศึกษาทางด้านวิศวะเครื่องกล ที่มหาวิทยาลัย University และหลังจากนั้นเขาก็อยากจะนำความรู้มาพัฒนาให้กิจการของครอบครัว ด้วยการเรียนทางด้านบริหาร โดยเขาเรียนปริญญาโทด้านบริหารถึงสองใบ ที่มหาวิทยาลัยคิงตัน และหลักสูตรปริญญาบริหารมหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยอิมพีเรียลคอลเลจลอนดอน ประเทศอังกฤษ เพราะเขาเป็นน้องชายของน็อตวิศรุต สามีของซุปเปอร์สตาร์สาวชมพู่อารยา หลังเขาลือที่ตกเป็นมือที่สามระหว่างนางเอกสาวแพทริเซีย และพิชญ์พัชระจิราธิวัฒน์ ดูความรักของนางเอกสาวแพทริเซีย กับหวานใจไฮโซโน้ตวิเศษจะหวานขึ้นเรื่อยๆ หลังทั้งคู่จับมือกันฝ่าอุปสรรค และถึงแม้ว่าช่วงหลังๆจะไม่มีรูปคู่ออกมาให้แฟนๆได้เห็นกัน แต่ก็ดูรู้ว่าความรักของทั้งคู่ยังไปได้สวย นอกจากเปิดตัวคบกับคนในวงการบันเทิงที่หลายคนคงจะจำได้ ระดับนางเอกทั้งอ้ำพัชราภา และปูไปยา ยังมีกระแสข่าวกับสาวๆในวงการออกมาด้วย ชาติตระกูลดี มีตังเป็นหมื่นๆล้าน แต่ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่มากกว่าตังเห็นว่าจะเป็นคารมที่ล้นเหลือมัดใจนางเอกถึงเจ็ดคน ไม่ว่าจะเป็นตัวแม่อ้ำพัชราภา เก๋รุ่งนภาจิ๊บ คีตาพัฒน์ แซมมี่ คาเวล เอมมี่ หรือแม้กระทั่งสาวเจนี่เทียนโพสุวรรณ